พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยพระบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ตา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีพระนามเดิมว่าสิน ชื่อจีนเรียกว่าเจิ้นเจิ้นชิน พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน ปีพุทธศักราช 2277 พระราชบิดาเป็นชาวจีนแต้จิ๋วชื่อนายไหฮอง ได้สมรสกับหญิงไทยชื่อนางนกเอี้ยง ในช่วงรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมเด็จพระธรรมราชาธิราชที่ 3 ซึ่งเจ้าพญาจักรีได้ขอไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ครั้นอายุได้ 5 ปี เจ้าพญาจักรีได้นำไปฝากเรียนกับพระอาจารย์ทองดี วัดโกสาวาส วัดครัง ทรงศึกษาหนังสือขอมและหนังสือไทยจนจบบริบูรณ์ ตลอดจนศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน ต่อมาเมื่ออายุครบ 13 ปี เจ้าพญาจักรีได้นำตัวเด็กชายศิลป์ไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและได้ทรงโปรดเกล้าให้ทำราชการกับหลวงศักดิ์นายเวร ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพญาจักรี เมื่อมีเวลาว่างจะศึกษาหาความรู้กับอาจารย์ชาวจีน อาจารย์ชาวยวน อาจารย์ชาวแขก จนเชี่ยวชาญและสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วทั้ง3ภาษา ครั้นเมื่ออายุครบ 21 ปีได้อุปสมบทณวัดโกสาวาส ทรงดำรงอยู่ในสมณศักดิ์เพศได้3พรรษา จึงลาสิกขาและกลับมารับราชการตามเดิม ด้วยความฉลาดรอบรู้ขนบธรรมเนียมตลอดจนภารกิจต่างๆอย่างดี สามารถทำงานต่างพระเนตรพระกรรณได้ จนได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นมหาดเล็ก รายงานราชการทั้งหลายในกรมมหาดไทย และกรมวังสารหลวง ครั้นปีพุทธศักราช 2301 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ได้3 เดือนเศษ ก็ถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราช สมเด็จพระบรมราชาที่3สมเด็จพระเจ้าเอกทัต สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้นายศิลป์มหาดเล็กรายงาน เป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีห์ไปชำระความที่หัวเมืองฝ่ายเหนือ ซึ่งปฏิบัติราชการได้รับความดีความชอบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นหลวงยกบัตรเมืองตาก ช่วยราชการพญาตาก ครั้นพญาตากถึงแก่กรรมก็ทรงโปรดให้เลื่อนเป็นพญาตาก ปกครองเมืองตาก ในปีพุทธศักราช 2307 พม่ายกกองทัพมาตีหัวเมืองปักใต้ของไทย โดยมีมังมหานรธาเป็นแม่ทัพ เมืองทางใต้ได้อย่างง่ายดายตีเรื่อยตลอดเมืองทางใต้จนถึงเมืองเพชรบุรี จนกรุงศรีอยุธยาได้ส่งกองทัพไทย มีพญาโกษาธิบดีกับพญาตากไปรักษาเมืองเพชรบุรีไว้ จนตีพม่าแตกถอยไปทางด่านสิงขอนต่อมาในปีพุทธศักราช 2308 พม่ายกทัพมาตีไทยอีก พญาตากได้เข้าช่วยรักษาพระนครไว้ได้ จึงได้ปูนบำเหน็จความดีความชอบ ได้รับโปรดเกล้าให้เลื่อนเป็นพระยาวชิรปาการเจ้าเมืองกำแพงเพชร แต่ยังไม่ทันได้ปกครองเมืองกำแพงเพชรก็เกิดศึกกับพม่าครั้งสำคัญ จึงถูกเรียกตัวให้เข้ารับราชการในกรุงเพื่อป้องกันพระนคร จนในปีพุทธศักราช 2309 ขณะที่ไทยกับพม่ากำลังรบกันอย่างดุเดือด พญาวชิรปาการเกิดท้อแท้ใจหลายประการคือ 1. พญาวชิรปาการคุมทหารออกไปรบนอกเมืองจนได้ชัยชนะ ยึดค่ายพม่าได้ แต่ทางผู้รักษาพระนครไม่ส่งกำลังไปหนุน ทำให้พม่าสามารถยึดค่ายกลับคืนได้ 2. ขณะที่ยกทัพเรือออกรบร่วมกับพญาเพชรบุรี พญาวชิรปาการเห็นว่า พม่ามีกำลังมากกว่าจึงห้ามมิให้พญาเพชรบุรีออกรบ แต่พญาเพชรบุรีฝืนออกรบจนพ่ายแพ้แก่พม่าจนตัวตายในสนามรบ พญาวชิรปาการถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งให้พญาเพชรบุรีเป็นอันตราย 3. ก่อนเสียกรุง3 เดือนพม่ายกทัพเข้าปล้นพระนคร ทางด้านที่พญาวชิรปราการรักษาอยู่ เห็นจวนตัวจึงยิงปืนใหญ่ขัดขวางโดยไม่ได้ขออนุญาตจากศาลาลูกขุนจึงถูกฟ้องชำระโทษภาคทัณฑ์ด้วยสาเหตุดังกล่าว พญาวชิรปาการเห็นว่าขืนอยู่ช่วยป้องกันพระนครต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด และเชื่อว่ากรุงศรีอยุธยาต้องเสียแก่พม่าในครั้งนี้เป็นแน่ ดังนั้นในช่วงพลบค่ำวันเสาร์ขึ้น4ค่ำเดือนยี่ปีจออัฐศก ปีพุทธศักราช 2309 พญาวชิรปราการได้พาเหล่าทหารเอกคือพระเชียงเงินหลวงพรหมเสนาหลวงพิชัยราชา ต่อมาเป็นพระยาพิชัยดาบหัก หลวงราชเสน่หาขุนอภัยภักดีพร้อมสมัครพรรคพวกประมาณ500นาย ตีฝ่าวงล้อมออกจากค่ายพิชัยมุ่งออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตีออกมาทางบ้านหันตรา ทุ่งหัตราอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน กองทัพพม่าบางส่วนได้ไล่ติดตามมาทันที่บ้านข้าวเมา บ้านสำบัณฑิตในเขตอำเภออุทัยและต่อสู้กันจนถึงเที่ยงคืนพม่าก็ถอยทัพกลับไป พญาวชิรปราการจึงพากองกำลังเข้าเลียบชายทะเลด้านตะวันออกเพื่อเกลี้ยกล่อมชาวบ้านให้เข้าร่วมในกองกำลัง และผ่านมาที่บ้านนาเริงเขตอำเภอบ้านนาแขวงเมืองนครนายก ข้ามแม่น้ำมาที่บ้านกงแจะ ด่านเมืองปราจีนบุรีพวกพม่าทราบข่าวได้ตั้งกองกำลังต่อต้านอยู่ที่ปากน้ำเจ้าโล ไหลลงแม่น้ำบางปะกงอำเภอบางคล้าแขวงเมืองฉะเชิงเทราจึงเกิดการปะทะกันทั้งสองฝ่ายในวันอังคารขึ้น14ค่ำเดือนยี่ปีจออัฐศก ปีพุทธศักราช 2309 หลังจากพระยาวชิรปราการได้รับชัยชนะที่ปากน้ำเจ้าโลแล้ว ได้เดินทางมาทางบ้านหัวทองหลางสะพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ล่วงเข้ามาในเมืองชลบุรีบริเวณบ้านบางป่าสร้อย และเดินทัพมายังบ้านนาเกลือแขวงเมืองบางละมุง นายกรม หรือฉบับพระราชหัตถเลขาชื่อว่านายกรำ เป็นนายซ่องสุมไพร่พลหัวหน้าต่อมาในวันอาทิตย์แรม6ค่ำเดือนยี่ปีจออัฐศก ปีพุทธศักราช 2309 นายกรมได้นำกำลังของพระยาวชิรปราการมาค้างแรมที่ทัพยา บางฉบับเรียกว่าพัทยา รุ่งขึ้นไปที่บ้านนาจอมเทียนทุ่งไก่เตี้ยสัตหีบ ประทับแรมคืนหนึ่ง แล้วเดินทัพตามชายทะเลไปถึงตำบลหิงโขงและบ้านน้ำเก่าแขวงเมืองระยอง เมื่อถึงเมืองระยองมีพญาระยองบุญเมืองเป็นเจ้าเมืองไม่ยอมสวามิภักดิ์ พญาวชิรปราการจึงทำการตีเมืองระยองได้และปะทะกับกลุ่มของขุนรามหมื่นช่องที่บ้านประแส แขวงเมืองจันทบูรณ์ บ้านไร่บ้านกำเมืองแกลงจนได้รับชัยชนะ มุ่งหน้ายึดจันทบุรีซึ่งเป็นเมืองใหญ่เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่น เจ้าเมืองจันทบุรีไม่ยอมสวามิภักดิ์พญาตาก พญาวชิรปราการ จึงต้องใช้จิตวิทยาในการรบมาใช้กับแม่ทัพนายกองฟื้นฟูขวัญกำลังใจของไพร่พล เพื่อต้องการรบให้ชนะ โดยสั่งให้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงพร้อมเปล่งวาจา เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเย็นกินเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือและต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ก็จะตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นถึงเวลาค่ำเจ้าพญาตากจึงได้สั่งทหารไทยจีนลอบเข้าไปอยู่ตามสถานที่ที่ได้วางแผนไว้แล้วให้คอยฟังสัญญาณเข้าตีเข้าเมืองพร้อมกัน ไม่ให้ส่งเสียงจนกว่าจะเข้าเมืองได้ พอได้เลือกเวลา3 นาฬิกา พระเจ้าตากก็ขึ้นคอช้างพังคีรีบัญชรพร้อมยิงปืนสัญญาณแกล้งแก่เหล่าทหารเข้าตีเมืองพร้อมกัน ทรงใส่ช้างเข้าพังประตูเมือง จนยึดเมืองได้สำเร็จครั้นถึงปีพุทธศักราช 2310 พม่าก็ยกทัพตีพระนคร นับเป็นเวลาที่พม่าล้อมค่ายอยู่ถึง1 ปี 2 เดือน กรุงศรีอยุธยาจึงเสียแก่พม่า ในรัชสมัยพระเจ้าเอกทัต ถือเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วบ้านเมืองเกิดแตกแยกหัวเมืองต่างๆตั้งตัวเป็นใหญ่ ต่างคนต่างรวมสมัครพรรคพวกตั้งเป็นก๊กต่างๆได้แก่ก๊กสุกี้พระนายกองก๊กพญาพิษณุโลกก๊กพระเจ้าฝางก๊กเจ้าพญานครศรีธรรมราช และก๊กเจ้าพิมาย พญาวชิรปาการได้จัดเตรียมกองทัพอยู่เป็นเวลา3 เดือนก็ยกกองทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำเจ้าพระยา จนตีเมืองธนบุรีแตก จับนายทองอินประหารแล้วเลยไปตีค่ายโพสามต้นแตกยับเยินสุกี้พระนายกองตายในที่รบ ขับไล่พม่าออกไปพ้นแผ่นดินไทยสำเร็จในปีพุทธศักราช 2310 ซึ่งใช้เวลากู้อิสรภาพกลับคืนจากพม่าภายในเวลา7 เดือนเท่านั้น จากนั้นพญาตากพญาวชิรปราการจึงยกทัพกลับมากรุงธนบุรีทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2311 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 แต่ประชาชนนิยมเรียกพระนามว่าพระเจ้าตากสิน จากนั้นทรงยกกองทัพไปปราบปรามก๊กต่างๆจนราบคาบ ทรงใช้เวลารวบรวมอาณาเขตอยู่3 ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2311 ถึงปีพุทธศักราช 2313 จนกอบกู้เอกราช รวมเป็นพระราชอาณาจักรเดียวดังเดิม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงครองราชย์เป็นเวลา 15 ปี จึงทรงสวรรคตเมื่อวันเสาร์เดือน 5 แรม 9 ค่ำ จุลศักราช 1114 ปีขาน ตรงกับวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 สิริพระชนมายุได้ 48 พรรษา พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้ประเทศชาติให้เป็นเอกราชอิสรภาพตราบเท่าทุกวันนี้ ประชาราษฎร์ผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทรงยกย่องถวายพระเกียรติพระองค์ท่านว่า มหาราช รัฐบาลข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์บริเวณหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยา เพื่อน้อมรำลึกในพระเกียรติประวัติ เกียรติยศและเกียรติคุณให้ปรากฏกับอนุชนรุ่นหลังตราบเท่าทุกวันนี้ คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ โอมสิโนราชาเทวะ นะมามิหัง ชยะ ตุภวัง สัพพะ สัตตุวินาศสันติ ว่า 3-9 จบ เครื่องบวงสรวงสังเวยสำคัญ สุราขาว มะขามเปียก ไก่ต้ม